ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นมะขามจากมะขามกวนนะคะ มีความ หวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ เป็นเนื้อแยมค่ะ ก็วันนี้เจสซี่ก็จะมาทากับขนมปังนะคะ เนื้อแน่นมาก เนื้อยั่วมาก อันนี้ มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นมะพร้าวอ่ะ หอมมากเลย ทาแทนแยมนะ บางคนอาจจะชอบ ส้ม อาจจะชอบสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย มาลองแทมารีนกันบ้างนะคะ มาลอง มะขามหวานกันบ้างค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง โอ้ย น้ำลายสอค่ะคุณผู้ชม น้ำลายไหลนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวจะกินให้ดูทาเสร็จแล้ว ทาเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ เห็นปะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวกินให้ดูนะ เข้ากัน เข้ากัน คือ ชอบตรงที่มันมี ความหอมของมะพร้าว แล้วก็กลิ่นหอมของ มะขามด้วยอ่ะ มันเป็นรสชาติที่พิเศษมาก อร่อย เด็กๆน่าจะชอบนะคะ อะไรประมาณนี้ผู้ใหญ่กินได้ เด็กก็กินดี <laughs> หมดไปหนึ่งแล้วค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลูกหม่อนค่ะ ลูกหม่อนเนี่ยมีทั้งผลสดนะคะ ที่สามารถทานได้นะคะ แล้วก็จะเป็น แยมค่ะ แยมก็จะมีความเนื้อเป็นเนื้อนะจ๊ะ เนื้อเป็นเนื้อกันเลยจ้ะ แล้วก็จะ <coughs> มีประโยชน์มากเลยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะ แล้วก็เราก็จะเอามาทากับขนมปังเหมือนกันค่ะ ยั่วมาก คือดีอ่ะ คือดีอ่ะ เนี่ย ทา เห็นบอกว่า เห็นทาง ในช่วงเป็นลูกหม่อนเนี่ยหรือว่ามัลเบอรี่เนี่ยนะคะก็จะมี อุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็มีความ มีคุณสมบัติพิเศษค่ะในการต้านโควิด -19 ด้วยนะคะอยู่ใน list ค่ะลอง search หาข้อมูลดูละ ไปต่อกันเลยจ้า ต่อด้วยคลุกบ๊วยนะคะอันนี้เป็นคลุกบ๊วยค่ะ เดี๋ยวโชว์นิดนึง เห็นไหม คลุกบ๊วยนะคะขอบอกว่าในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดิฉันเนี่ยชอบคลุกบ๊วยเป็นที่สุด ไม่มีมันเปรี้ยว อันนี้ที่จับมาเนี่ยจะเป็นแบบ มีเม็ดนะคะ คือของทางร้านเนี่ยสั่งได้ว่าจะมีเม็ดหรือไม่มีเม็ด คือสามารถ สั่งได้ ชอบอะ ในทั้งหมดทั้งปวงนะคะ เจ๊เขาบอกว่าเจ๊เนี่ยชอบคลุกบ๊วย เป็นที่สุด มีเม็ด เห็นมีเพื่อนอะแบบ เอากินกับโซจูอะ <laughs> นึกว่าอยู่เกาหลี โซจูเกาหลีกับมะขามหวานคลุกบ๊วยเข้ากันนะ รสนะ ไป อันต่อไปนะคะ รายการต่อไปของเรา จะเป็น สามรสจ้ามะขามหวานสามรสนะจ๊ะ เหมือนพริก เป็นพริกกับเกลือเป็นพริกเกลือ อันนี้คือช่วงบ่ายเวลาอยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ย เวลาง่วงๆอะไรเงี้ยหนังท้องตึงหนังตาอิ่มอะไรเงี้ย คงจะตื่นนะดู น่าจะเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่ามันมีความซ่อนเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจริง คือมันก็เป็น รสหวาน แล้วก็มีความเปรี้ยว เป็นหวานซ่อนเปรี้ยว ไม่ไหวแล้วอะเข็ดฟัน <laughs> อร่อย มีความเผ็ดนะเนี่ยพริกเกลือ คุณผู้ชมคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็น กำลังใจให้โจซี่ด้วยนะคะ กรุณากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง ให้เจด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้โจซี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการโชว์กิน ASMR ของมะขามหวานนะคะ ก็ยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าต้องการออเดอร์ยังไงนะคะโจซี่จะใส่ข้อมูลใต้คลิปนะคะ แล้วก็ยังไงก็ลองเข้า inbox เข้าไปคุยกับแม่ค้าดูนะคะ ออเดอร์ได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ